พี่น้องเอ้ยพี่น้องชาวไทยประเทศไทยทั้งหลาย มีใครบ้างได้เห็นดอกว่านดอกว่านอะไรโอ้ ก็ดอกว่านขันหมากขันหมากไก่ขันหมากคนจนเราไม่เอาอันนี้เรามาเอาว่านขันหมากเศรษฐี เอาละครับขันหมากเศรษฐีครับเป็นเอาต้นไม้ที่เป็นมงคลครับในประเทศจีนอ่ะห้างสรรพสินค้าต่างๆมันก็ตั้งสถานที่สำคัญนะครับเอาต้นขันหมากเศรษฐีมาโชว์เลยท่านพี่น้องแต่ครับประเทศไทยยิ่งใหญ่กว่านั้นเรามาดูว่าขันหมากเศรษฐีมันมีลูกไม่มีผลไหม ผลของว่านขันหมาก เศรษฐีกินแล้วเป็นยาอายุวัฒนะเอาเลยล่าลาลาติกงกับประเทศไทยเราสุดยอดปลูกว่านมหาเศรษฐีจริงๆขันหมากเศรษฐีครับใครได้เห็นคลิปนี้จงโชคดีตลอดชีวิตตลอดชาติขันหมากเศรษฐีครับ จะมีผลให้เราได้ชมนะครับแต่ว่าน้อยมากที่จะได้ชมนะครับวันนี้เรามาที่จังหวัดชุมพรมาเจอบ้านมหาเศรษฐีครับมีว่าน ขันหมากเศรษฐีท่านผู้ชมจะมีผลสีแดงนะครับคล้ายผลตำลึงสุกครับ เล่ากันว่าในตำนานนะครับเป็นยาอายุวัฒนะขนานเอกนะครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องคุณป้าคุณลุงอายุวัฒนะใครก็อยากจะอายุยืนใช่ไหมครับก็มารับชมรับทานว่านขันหมาก เศรษฐีนะครับผลนะครับเราได้ยินแต่คำเล่าลือนะครับมาดูครับ เริ่มจากเหลืองแล้วก็ ครับ แดงครับแดงครับคล้าย แดงเลยนะครับนี่ครับเป็นเยอะมากครับเนี่ย แสดงว่าที่บ้านคุณ ยายนี้เป็นบ้านที่โชคดีครับ เอาละครับท่านผู้ชมนี่ครับดอกว่านขันหมากเศรษฐีเอาละเนี่ย ใบจะสวยมากเป็นว่านขันหมากเศรษฐีนะครับ ตอนนี้เป็น10 ปีแล้วเรามาดูนะครับหยิบปลีว่านขันหมากเศรษฐีมาดู เอาละวันนี้มหาเศรษฐีได้ขันหมากเศรษฐีแล้วนี่ครับท่านผู้ชม ผลเหมือนสีตำลึงสุกครับขันหมากเศรษฐีครับเอาละครับขอให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมโชคดีเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลอาจจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็กลั้นลมหายใจเพียงรวยครับด้วยว่านขันหมากเศรษฐีครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีครับท่านผู้ชม